อยากกินไข่เค็มไชยาแท้
ต้องมองหาสัญลักษณ์ GI
เลี้ยง ไปซื้อเป็ดเก้า เป็ดก็ปลดระวังไงเขาที่ค่ายเสือแล้วผมไปซื้อมาจากผมเลี้ยงยังจำได้ ประมาณสักสี่สิบกว่าปีมาแล้วไปซื้อมา รอยแปดสิบตัวเอามาไล่ถุง พอมาไล่ถุงแล้ว มันเป็นไล่ถุงรายจ่ายมันน้อย แต่ไม่มันมา การเห็นมาทำได้
เออตรงนี้ก็เจ็ดสิบกว่า
พวกก็ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่ตอนเลี้ยงเป็ดไล่ถุงอยู่ตอนนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากไล่ถุงแล้วก็ ถุงเริ่มมันไม่มีไรเลยวะ
ค่ะ
ถุงห้อยปูปลามันไม่มีแล้วหมดแล้วแล้วไม่รู้เป็ดจะกินไร
ค่ะ
ก็หั่นขึ้นมาเลี้ยง
เป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์ม ตอนนี้มีอยู่ประมาณหมื่นเศษ
ค่ะ
สายพันธุ์กากีครับ
ค่ะ
คิดเลี้ยงเทปธรรมชาตินะก็ ผมจังหวัดอื่นผมไม่รู้นะ
ค่ะ เอาที่สุราษฎร์
แต่ถ้าจังหวัดสุราษฎร์นี่มันไม่ไม่ไม่มีโอกาสเลยก็ที่เลี้ยงเป็ดหลายถุงแบบเมื่อก่อนมันไม่มีถุงให้หลายเลย
ค่ะ
มันต้องเลี้ยงฟาร์มอย่างเดียว แต่ถ้ามา เลี้ยงฟาร์ม คุณเลี้ยงได้ไหมได้ครับแต่คนต้องเรื่องศึกษาเรื่องการเลี้ยงมาทีหลัง
ค่ะ
ศึกษาเรื่องการตลาดเนี่ยก่อน ไล่ไล่ ไล่ไล่จังหวัดที่มาพอมาคุยเรื่องตลาดนี่ก็ไปให้ไปเลย
ค่ะ
ถ้ามาตลาดมีไหมมีแต่ด้านการเงินคุณต้องศึกษาเรื่องด้านการเงินด้วย เพราะเลี้ยงแล้วเอาไปค่ายค่ายแต่เขาเอาค่ายแต่ว่าเงินคุณไม่รู้จะไปใคร
ค่ะ
พอเดี๋ยวนี้ก็ต้องจ่ายเครดิตกันหมด
อืม
พอเราให้เครดิต หน่อยๆไม่ไม่มีปัญหาพอมากขึ้นเก็บไม่ได้
ค่ะ
พอเก็บไม่ได้เราเป็ดกินทุกวัน ก่อนจะเอาไปทำไข่เค็มมันต้องก้าวเรื่องขัดเจือก่อนมันก็ขัดกับมือแต่ว่าขัดกับมือพอเป็ดไข่มากๆมันขัดไม่ไหวแต่ถึง
ค่ะ
ความมาตรฐานกับการขัดมือขัดเกลือมันต่างกันไข่แก่ที่เอาไป ทำให้ไส้กรองเป็นไข่ GI นะครับ จ่ายเบอร์ทูกับเบอร์หนึ่งเป็นไข่ขลา
ค่ะ หลังจากที่เราคัดไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากันที่โรงเรียนทำผลิตไข่เค็มกันเลยค่ะ เชิญค่ะ สำหรับการทำไข่เค็ม GI ของฟาร์มแสงเดชนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยค่ะทางเรามีกรรมมีอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือการผลิตด้วยแรงงานด้วยฝีมือแรงงาน แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยค่ะเป็นเครื่อง สำหรับเขาเรียกว่าเครื่องทดแทนแรงงานนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบค่ะ วิธีการทำไข่เค็มนะคะ ก็วัตถุดิบนะคะก็จะมีไข่เค็มนะคะไข่เป็ดสดนะคะ ดินจอมปลวก เกลือ ขี้เถ้าแกลบ แล้วก็น้ำนิดหน่อยค่ะ ก็วิธีการทำก็คือ จุ่มไข่นะคะ นี่คือไข่เบอร์หนึ่งนะคะ จุ่มไข่ลงไปในดินจอมปลวกเกลือที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ พอกด้วยดินนะคะ ให้หนาๆ เสร็จแล้วก็นำมาคลุกด้วยขี้เถ้าแกลบนะคะ ขี้เถ้าแกลบเนี่ยค่ะ เราคลุกเพื่อเก็บความชุ่มชื้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ปั้น ให้เป็นก้อนกลมๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือ หน้าตาของไข่เค็มไชยานะคะ เสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็จะนำไปลงในถุงพลาสติก แล้วก็บรรจุใส่กล่องพร้อมจำหน่ายได้เลยค่ะ ทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็ ถ้าลูกค้าสะดวกก็จะมีร้านหลักค่ะอยู่ที่ถนนสายเอเชียนะคะ ฝั่งลงใต้นะคะ ร้านที่สองอยู่ในวัดพระบรมธาตุไชยานะคะ ร้านที่สามอยู่บนสถานีรถไฟไชยานะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ทางเราก็มีจัดจำหน่ายทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ชื่อว่าเพจไข่เค็มไชยาฟาร์มแสงเดชนะคะ ก็ ไอ จี แล้วก็ไลน์ก็จะชื่อว่าธนา underscore farm นะคะ สั่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ด้านเกษตรกรนะครับที่ตอนนี้ทำการทำอาชีพในเชิงเดียวนะครับ อยากมีอาชีพเสริมเติมแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้นะครับและลดรายจ่ายในครอบครัว ผมก็อยากเชิญพี่น้องนะครับที่สนใจในการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเลี้ยงเป็ดไข่นะครับก็สามารถที่ว่าในไชยาเรานั้นหรือตามพื้นที่ที่ไม่มีอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วสามารถที่จะเลี้ยงเป็ดได้ถึงไข่เนี่ยเป็นต้นทุนที่ต่ำหมาครับผมว่าไม่ไม่ไม่แพงนะครับ แต่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ไข่หนึ่งฟองราคาสี่บาท แต่โปรตีนมากกว่าไก่สามตัวนะครับ ตัวนี้เลยถึงไข่นะครับไข่เป็ดไข่ไก่ ท่านสามารถบริโภคได้ทุกวันทุกอายุครับตัวนี้วงการสาธารณสุขก็ยอมรับแล้วว่าเป็นสิ่งโปรตีนที่ถูกที่สุดและดีที่สุดครับครับก็อยากเชิญพี่น้องที่สนใจนะครับได้มาดูงานศึกษาศึกษาดูงานที่ฐานของนายเยือนแสงเดชถึงอยู่ตำบลละแมดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นะครับครับ